Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ ก็มีการอัปเดตโลก เก้า นะครับมาแล้วนะครับ Heaven สวรรค์นั่นเองนะครับ พร้อมด้วยดาบ สิบสาม เล่มนะครับ แล้วก็เครื่องประดับใหม่ แล้วก็การปลดล็อกนายเจาะนะครับ Duel Master ใหม่นั่นเองนะครับ นั่นก็จะเป็นการเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยคือนายเจาะนะครับ ตัวนี้ถ้าเรากดเข้าไปคุยใช่ไหมครับเนี่ย มันจะเลเวลนะครับเลเวลที่ต้องการ แปดร้อยหกสิบห้า นะครับ อย่างผมตอนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เลเวลที่ต้องการ แปดร้อยหกสิบห้า ถ้าเราตีสำเร็จเราก็จะได้เพิ่มเลือดมานะครับ แล้วก็การโจมตีนะครับ ถ้ากดเข้าร่วมเลเวลที่ต้องการ แปดร้อยเจ็ดสิบ เราจะต้อง แปดร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้ณตอนนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ทำมันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่แรกๆนะครับ จนถึงแพ็คปัจจุบันก็คือ มาที่เลเวลร้อยเอ้ยเลเวลแปดร้อยเจ็ดสิบนะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตเข้าไปดูให้เป็นตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวลเก้าร้อยเก้าสิบสองนะครับ ก็ไม่ได้เล่นมาสักพักพอสมควรนะครับ เอ ไอ ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ส่วนมากก็ไปฟาร์มอีก map หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ อันนี้ควรทำนะครับ เพื่อเราจะได้เก่งขึ้นนะครับ status จะได้โหดๆนะครับอ่ะผมจะเข้าไปเอาโจมตีก่อนนะครับเนี่ยเลเวลที่ต้องการนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบเข้าไปเลย มาเอาลืมเอาฮีโร่มาที่ใส่เดียวกันได้ครับพลังพายุเออเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้จะต้องให้ครบสามรอบก่อนนะครับ คอยดูโบนัส attack นะครับ ผมก็ลืมดู status อยู่ไหนล่ะโอ้ไม่ได้เล่นนานนะครับเดี๋ยวพันเจ็ดสามสี่เฮ้ย damage มันเท่าไหร่เฮ้ยภาพสั่นเฮ้ยทำไมภาพสั่น อันนี้ผมมาเข้าห้องส่วนตัวนะครับ เนื่องจากว่าผมไปเข้าห้อง <laughs> กับคนอื่นแล้วแบบแบบกด play นะครับ มันก็จะ gen ไปให้เซิร์ฟเวอร์เอเชียเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ใกล้กันหรือพาไปจอยกับเพื่อนนะครับ แต่ปรากฏว่าเสื้อผมหายแล้วค้างครับ อืมน่าจะเป็น bug นะครับ ผมก็เลยแบบอ่ะต้องมาเข้ามาห้องส่วนตัวครับ มันค้างประมาณหนึ่งนาทีอ่ะค้างอยู่ตรงนั้นแหละอ่านี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตีขึ้นเท่าไหร่นี่ผมก็ลืมให้ดูนะครับ โอ้โหแปดล้านเว้ยนี่แปดล้าน เดี๋ยวเพื่อที่จะได้ให้เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมขอกดเอาก่อนนะครับนี่เอากลุ่มเออเอาละเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อความรวดเร็วนะครับ เอา ตัวนี้มันช่วยได้ไหมโอ้ด้วยความที่ไม่ได้เล่นนานนะครับป้า ตอนนี้ผม damage แปดห้านะครับแปดห้าสี่สองเก้า หกเก้านะครับก็คือแปดล้านประมาณแปดล้านห้านะครับ มา ต่อไป เลเวลแปดร้อยเก้าสิบนะครับไปกันเลย แปดล้านห้านะครับ เออตรงนี้ก็เอามาแต่แรกนะ มันจะได้เร็วครับ คอยดูนะครับแปดล้านห้า พอโลกเก้ามานะครับต่อไปดาบหอใหม่เดี๋ยวก็มาไม่เกินสองอาทิตย์นะครับถ้า ผู้พัฒนาขยันทำนะครับ มาแปดล้านห้าแล้วจะเท่าไหร่กัน อืมคิวพายุเดี๋ยวผมจะรีนะครับ รีกลับไปใช้ของเดิมอะ มา แปดล้านห้านะครับ เก้าล้านนะครับโอ้โห ดังนั้น ควรที่จะมาทำนะครับ นี่เป็นจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับโอ้โหอ่ะ เมื่อเก้าล้านนะครับก็ เดี๋ยว พาไปลุยโลกเก้าเลยครับเอาฮีโร่ตัวไหนดี ตัวนี้แหละไป ฮีโร่เทพทูนะครับไป การที่เราจะไปสวรรค์นะครับเราจะต้องใช้เพชร จำนวนยี่สิบห้าทีนะครับอ่ะ ผมไม่อ่านนะครับ <laughs> มันอ่านว่าอะไรนะ ปาไปกันเลยครับ ผมขออนุญาตไม่เปิดเสียงเพลงนะครับเนื่องจากแมปนี้เขาใช้เสียงเพลงที่ ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ <laughs> นี่แหละ นะครับไปกันเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสุ่มสักอันได้ไหมซื้อสามเก้าเก้า damage เท่าไหร่เจ็ด ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอามารวม สักห้าดาวนี่น่าจะแรงพอสมควรนะครับ อ่ะช่างเถอะครับไหน อ่ะสุ่มสักอึ๊บ อันนี้ไม่ดีไม่เฮ้ย อ๋อพูดด้วยความที่ไม่เล่นนานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไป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  ไม่มีเวลาครับไปไปกันเลยครับโอ้โห มัน มัน กรีกนี่ หวานทางยุโรปนะครับไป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 ต่อครับนอกเรื่องนะครับไปไป มาไปลุยกันเลยครับว่าบอสจะเป็นยังไงนะครับ พูดคุยนะครับอันนี้ก็ เวทนะครับไปไปกันเลย รู้สึกเงาเงายังไม่รู้นะครับต้องมาเข้าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวคือผม พยายามลองเข้ากับผู้เล่นกับคนอื่นนะครับตัวมันเหมือนค้างครับผมก็เลยแบบเออไม่รอดีกว่าครับ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นตอนนี้จะเป็นเวลาประมาณ สี่ทุ่ม สิบนาทีนะครับ เห็นหน้าปกเอ้าสวรรค์ชั้นเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ สวรรค์ โลกเก้าอัปเดตมาแล้วครับผมก็เลยอ่ะมาลองเล่นหน่อยครับมาไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูเวอร์ชั่น สองจุดสอง ก็มีตัวโลกอัปเดตใหม่แล้วก็ ที่โบนัส น่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับโลกสี่กับโลกห้า Rune Shop อ๋อ คูปอง Rune Shop สามารถซื้อเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไง นี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพิ่มด้วย ก็ รูมาสเตอร์ อ๋อน่าจะเป็นกิจกรรมนะครับ อยู่หน้าบอร์ดเลย ด้วยความที่ YouTube ของผู้พัฒนาผมก็ไม่ได้ดูเลยนะครับผมขอสารภาพนะครับดังนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับว่า อธิบาย ไม่ถูกอย่าว่ากันนะครับอ่ะมามามามัวแต่ดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าโลกเก้ามาใหม่ประดับของโลกเก้าจะต้องมาครับตัวไหนล่ะ ตอนนั้นเป็น แว่นตาสกูตเตอร์เอ้าเฮ้ยโดนอะไรอ่ะมัวแต่ ผมนี่ลุกขึ้นเลย เดี๋ยวตายได้ยังไงเลือดน้อยเหรอ โอ้โหมัวแต่ดูผมนึกว่าจะชิวๆแล้วไม่ชิวแล้วครับ ไม่ชิวแล้ว ชิว berserk เดี๋ยว ดูก่อน นี่ที่ตายได้อะไรตาย หรือว่าตัวมันค้างเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะครับ <laughs> เลือดลดละ ต้องอัพเลือดไปเนี่ย เลือดเลือดไม่ขึ้นเหรอ เลือดขึ้นอยู่ เฮ้ยผมใช้ทั้งชาแมนนะเมื่อกี้ตายเพราะอะไรเนี่ย ผมมัวแต่ดูนะครับเดี๋ยวนะ ภาพสั่น ภาพมันสั่นๆนะ อยู่ berserk ดูดเลือดก็ อัพไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับผมกำลังดูอยู่ว่า เหมือนอ๋อรู้แล้ว คือ ผมไปกด ดูเครื่องประดับ แล้วถ้าเราไปกดดูเครื่องประดับนะครับ เราจะไม่ตี เหมือนเรากำลังจะใส่ของอ่ะแล้วมันเหมือนเขาเขียนโค้ดว่าคุณจะขยับไม่ได้ครับอันนี้ผมเดาอ่ะ มันก็เลยตายครับนี่ โอ้ยว่าอยู่ทำไมมันก็ยังอุตส่าห์จัดเต็มนะครับอุตส่าห์ใช้ฮีโร่เทพทูนะครับแบบผ่านชัวร์นะครับ ก็ยังงงอยู่เอ๊ะทำไมมันตายผมไปกดดูเครื่องประดับนะครับระหว่างที่เรากดดูเครื่องประดับอ่ะเราจะ ไม่ตีนะครับ เมื่อไม่ตีเลือดก็ไม่เด้งมานะครับมอนก็ยังคงอัดเราครับเราก็ตายครับเมื่อกี้ผมรู้แล้วมา เดี๋ยวค่อยดูเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับน่าจะเป็นเครื่องประดับของโลกเก้านะครับ จะต้องผ่าน จบ ขึ้นร้อยเอ้ยสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวขอตั้งใจ ตั้งใจ โอ้ย อันนี้ผมก็กดออโต้อย่างเดียวนะครับก็เลยแบบ ดูไปก่อน พวกแก๊ง Angel Angel เทวดาฝั่งยุโรปนะครับโซนยุโรปนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ยอดเขาโอลิมปัสเนี่ย ฝั่งกรีกเทพซุดป่ะนี่ไม่ใช่ซุดนะครับบอสจะเป็นอะไรนะครับผมก็ยังไม่รู้นะครับเนี่ยอันนี้คือเข้ามาเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ช่วงเย็นผมเข้าไปเช็คอยู่แล้วก็มี ผู้เล่นน่าจะเป็นชาวต่างประเทศหรือเป็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อเขาเป็นเพื่อนผมนานแล้วครับชื่ออะไรนะโอนิกซีนะครับ ได้บอกว่าอัปเดต new update world world nine let's go แล้วก็มาดูผมนะครับผมก็เข้ามาเก็บไอ้กิจกรรมไอ้ อะไรนะไอ้ที่เก็บ เหมือนเพชรไม่ใช่เพชรเด็กหินภูเขาไฟครับสีแดงๆครับเข้ามาเก็บ เพื่อที่จะเก็บไม้ไผ่นะครับแล้วผมก็จะไปแลก เอาค่าประสบการณ์นะครับ เลเวลผมจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อย เอ ไอ แต่ถ้าผม เอ ไอ ผมจะใช้คูณสองที่ผมดองไว้เยอะๆนะครับ นี่แหละครับผมจะแลกแต่คูณสองครับตอนนี้ แล้วก็ผมก็ดองแต้มไอ้กิจกรรมของ Skibidi นะ นึกไม่ออก ไอ้ที่เออเหตุความทรงจำของ Skibidi นะครับผมจะดองแต้มอันนั้นไว้เยอะครับ แต่ดูแล้วไททันนิวแมนนี่ คนทำยังไม่เอามาครับคนทำ นี่ <laughs> มัน มันไม่วาด <laughs> มันไม่วาดไม่สร้างมาน่ะเออผมก็รออยู่ว่าเขาจะเอาเข้ามาทางแบบไหนนะครับผมก็เลยแบบดองแต้มไว้ก่อนครับ คือถ้าไม่เอามาจริงนี่ผมจะไปกดแลกเอาค่าประสบการณ์มาเลยครับแล้วจะ มากดใช้ในโลกเก้านะครับกดแบบรัวๆเลยครับทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อเป็นการชดเชยที่แบบว่า ผมไม่ได้ เอ ไอ ไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวให้กิจกรรมอีก แมปหนึ่งก็คงไม่ต้องบอกครับว่าเป็นแมปไหนเขาหมดก่อนนะครับ อันนั้นผมไปฟาร์มของเขาอีกแมปหนึ่งครับก็เลยแบบ ไม่ได้ เอ ไอ แมปนี้เลยนะครับขอบอกเลยครับ เพราะ ส่วนมากอ่ะผมก็จะเปิดตัว เอ ไอ แมปที่ เอ ไอ ได้นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ ก็มี map เนี่ยที่ผมแบบ เอ ไอ นานสุดนะครับ map อื่นไม่ค่อยได้ เอ ไอ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ เอ ไอ map นี้เท่าไหร่เพราะว่า ไปฟาร์มเอาของอีก map นึงครับ ก็น่าจะรู้กัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเท่าไหร่นี่ wave สี่ร้อยสี่สิบห้านะครับ อีกห้า wave เป็นยังไงครับ อยากดูหน้าบอสนี่ทำไมมันสั่น เฮ้ย bug แน่เลยเนี่ย ผมไม่ได้อยู่ เข้า Discord ผู้พัฒนานะครับ ถ้าใครอยู่ กลุ่ม Discord ผู้พัฒนาก็ไปบอกเขาหน่อยนะครับ ว่าเวลา เวลาใช้ skill นี่มัน warp นี่มันเหมือนดึง โอ้ย โอ้ย คือผมจะดูมอนเลยครับ ไม่ดูไม่ซัดเลยนะครับ ใครถ้าดูคลิปผม ต้องทำใจนะครับ เดี๋ยวนะไม่ผมเอา skill นี้ออกก่อน น่าจะเป็น skill ไอ้พายุเฮอริเคนนะครับ นี่นี่นี่ โอ้ยว่าจะพา น้องๆมาดูโลกเก้านะครับ เฮ้ย มันบอสแล้วนะ ที่กดใช้ skill โอ้โหตัวแบบใหญ่เลย ผมกดตีเอาแล้วกัน หวดมันทำไมไม่เห็นหลอดเลือดล่ะท่าน เฮ้ย ไม่เห็นหลอดเลือดบอส แต่แต่น่าจะสู้ได้ครับ เพราะว่าผมเป็นฮีเอ้ย ผมมีฮีโร่เททูครับ ชาแมนนั่นเองครับ จบแล้วครับอืม เล่นดึกหน่อยก็จะมีความง่วงนอนหน่อยนะครับ ก็จะพูดผิดนิดหนึ่งนะครับ มา มาดูประดับกันครับ เยี่ยมมากคุณเสร็จสิ้น quest เย้ ผ่านเอ้ย ขับไล่ขึ้น สี่ร้อยยี่สิบ แล้ว เอาต่อเอาคุยดิท่าน คุย โอ้ แล้วผมจะวิ่งออกทำไม สี่ร้อยยี่สิบแล้ว ประดับมา ประดับ ประดับ ร้อยห้าสิบแล้ว ฮึบ เอ้ย แองเจลโอ้ยเรียกแก๊ง พลังมิตรภาพเหรอครับ ไหน โอ้อ่านบ่ออก กีเอ็ดหกวิอ๋อ เรียกเทพธิดานะครับ แองเจลในในที่แบบ ชาวคริสต์ ผมพูดเนี่ยเป็นชาวคริสต์ที่แบบเขาเข้าใจกันนะครับ ก็คือเป็น เป็นไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่จำกัดความแค่นางฟ้านะครับ เป็นเหมือนเทพบุตรเหมือนกันนะครับ ก็จะเรียกว่าแองเจิล ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ที่เป็นเทวดานั่นเอง อ่ะ พูดนี่ก็เคยเป็นนะครับ อ่ะใส่แล้ว มา ไปดูกันครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออไป ไปคืนนี้แหละ แล้วผมจะกดออกนะครับ ดูสิเฮ้ยมันต้องเอานี้มันต้องเอาฮีโร่เดี๋ยวเราผมเอาแม่นางไฟเยอะออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้แบบ เห็น เห็นอะไรล่ะ เห็นไอ้ skill ของเครื่องประดับนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ผมก็ครั้งแรกนะครับ อ่ะเอาไปตัวเดียวพอครับ <laughs> ไปไปกันเลย มา ไปลุยครับลุยลุย ลุย เฮ้ยไปใส่ skill ทำไมเนี่ย ไหนเรียกเพื่อน โอ้โห ไปไปไปอีกต่อไปต่อหนึ่ง เอ้า โอ้โหมันยังไม่ติด มันใช้ทุกคลื่นไหมเนี่ย โอ้โห อย่างนี้นี่เอง ไหนล่ะ เอ้ยนี่นะครับ skill ประดับใหม่ครับ ช่วยทำอะไร ตีมาเนี่ยโอ้โหนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ อ๋อช่วยตึงเหรอ ไม่ได้ช่วยตึง นี่ครับ skill ประดับใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าผมกดออกก่อน เดี๋ยวขออ่านก่อน เออ attack damage อ๋อเพิ่ม heal master heal แปลไม่ออกครับ ให้แปลออกช่วยแปลหน่อยนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต สองจุดสองสอง นะครับโลกเก้ามาแล้วนะครับดาบใหม่ สิบสาม เล่มพร้อมด้วยประดับของโลกเก้านะครับแล้วก็นายเจาะปลดล็อกแล้วครับเลเวลเดี๋ยวผมต้องไปทำนะครับแต่ตอนนี้ยัง ทำไปแค่สองนะครับแล้วก็ตามด้วยอ๋อคูปอง คูปองลุยหอนะครับมา เดี๋ยวพาไปดูนะครับ คลิปนี้ก็ เล่นไปคุยไปนะครับไม่ได้แบบมาสรุปสรุปให้ฟังนะครับก็คือแบบเล่นแบบสดๆเลยนะครับ ดูนะครับคูปองไหนล่ะ คูปองเฮ้ยกดแรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันค้างอีก กลัวยิ่งค้างอยู่ครับเฮ้ยคูปองคูปอง อ๋อนี่ไง หาซื้อจากไหนเนี่ย <laughs> item shop ใช่ไหมเดี๋ยวผมเช็คก่อน ไม่มีได้มาจากไหนวะ ได้มาจากไหน ก็มีคูปองนะครับเข้ามานะครับอ๋อ opening เขาเล่นเล็กก่อนจะใช้ ใช้ได้ไหม คูปองไม่พอ เอามาจากไหนนะครับเอาเป็นว่าคือมีคูปองในการที่จะใช้ในการห่อนะครับผมก็ ยังไม่รู้เรื่อง ใครใครที่รู้เรื่องตรงเรื่องคูปองก็บอกหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตโลกเก้าสวรรค์ชั้นเจ็ดได้มาแล้วนะครับ ถ้าใครจะเข้ามาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ ก็มีการอัปเดตถือว่าอัปเดตใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่าโลกเก้าได้เปิดเข้ามาครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห แล้วก็ค้างหน้านี้นะครับ ผมว่าจะ bye bye ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ